รอบหน้าพี่ก็ไม่ได้ขายข้าวราคา9,000กว่าผมนะถ้าไม่สมมติพี่มีรถดำพี่รับเจ้าเก้าอะเมื่อวานเนี่ยมี2เจ้าเจ้าไม่79มาถึงปีมาขายเลย79ก็79มาเป็น85ชุดแปลงเนี่ยปัญหานี้มันเกิดพอมีปัญหานี้ก็เลยตัดสินใจเลยไม่งั้นผมต้องทำข้าวปลูกเองเลยไม่งั้นข้าวมาแล้วมันมีปัญหามาแล้วมันไม่ตรงกับที่เขาไปซื้อนี่เลยแถวบ้านก็มีรอบนี้หนาวนะที่โดนหนาวด้วยอะไรด้วยแล้วหยุดได้85ดีมากไร่ตันกว่า
ใช่ อืมใช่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 ที่บ้านได้
57 ก็ตันกว่า
ที่บ้านก็ได้ต้อง 85
ใช่ที่บ้าน
ใช่แล้วพวกเราอ่ะไปดิ้นรนเห็นเขาลงมาพันนู้นดีพันนี้ดีออกมาใหม่ดีอย่างนี้เราไปดิ้นรนหาของใหม่ของเก่าเรา
ตามกระแสไป
เราไปตามกระแสกันครับแล้วถามว่าพี่ไปตามแล้วถึงเวลาผลลัพธ์ที่เราได้เราไม่ได้ขายได้แพงเหมือนราคาที่เราซื้อนะเราต้องคำนึงข้อนี้ ผมบอกพี่เลยข้าวรอบหน้าพี่ก็ไม่ได้ขายข้าวราคา9,000กว่าผมนะถ้าไม่มีอะไรมาช่วยเหลือ
ใช่ ทำใจไว้แล้ว
ใช่
พี่ต้องทำใจกับไอ้รอบข้าวราคาแบบนี้นะผมบอกก่อนเลยถามว่าช่วงนี้ที่พี่จะช่วยตัวเองได้คือ1ข้าวปลูก2ลดปุ๋ยลดยาพี่ลดต้นทุนพี่ให้ต่ำที่สุด
คือต้องลดคอร์สลงมา
ถูกต้องพี่จะหวังว่าพี่อาจทุกอย่างแล้วไม่ได้ราคาแพงตอนนี้พี่ต้องเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป็นลดทุกอย่างแล้วหวังราคาแค่นี้สมมติว่าพี่ไปขายได้ 9,000 ถึง 10,000 คือผลพลอยได้ของพี่แล้ว คือเป็นผลกำไรของพี่เราต้องลดต้นทุนให้ได้มากที่สุดแล้วไหนปั๊บถึงเวลาถ้าข้าวมันจะแพงขึ้นมาแล้วพี่คอยไปลงทุนให้มันเต็มที่กับตอนที่ข้าวมันแพง
ใช่ รอช่วงนั้นก่อนดีกว่า
ใช่ไปรอช่วงนั้นช่วงนี้เราประคองตัวเองเราให้รอดก่อนดีกว่าทำยังไงให้เราไม่ขาดทุนให้เราเหลือบ้าง
ใช่
นั่นแหละมันก็เป็นต้นเหตุที่มีรายการข้าวปลูกขึ้นมาแต่ข้าวปลูกเนี่ยไม่เคยคิดจะทำเลยพี่
ใช่หนูก็ดูของพี่เอาพี่ไม่ได้ขายข้าวปลูกพี่
ไม่เคยคิดเลยแม้แต่นิดเดียวไม่เคยมีในสมองว่าจะทำข้าวปลูก
แต่ข้าว
เพิ่งเริ่มใช่ไหมเพิ่งทำหรือว่า
เพิ่งใช่ฤดูแรกค่ะ
เหตุการณ์บังคับให้เราทำ
ฤดูแรกใช่ไหม
ฤดูแรกเลยค่ะ
ใช่
ไหม ว่าทำไมเราจึงใส่ใจข้าวปลูกเพราะหัวใจ ของธุรกิจคือมีคุณมีเรา มีคุณ มีเรา มีคุณ มีเรา ดังนั้นการันตีงอกทุกลูกตรงปกไม่จกตา